อันนะครับ อันนี้คือผักอย่างแรกนะ ผักกาดหินนะครับ หรือคะน้าฝรั่งนั่นเองนะครับ นี่ ต้นใหญ่อย่างสวยเลยนะครับ นี่ น้องเขาคนเก็บคนนี้เขาเป็นคนเชี่ยวชาญนะครับนี่ น้องสมพรนี่นะครับ เป็นคนเชี่ยวชาญนี่
งามไปผัดคะน้านี่ใส่น้ำมันหอยคัก
นี่ คักหลายเนาะนี่
นี่นี่อันนี้
นี่ต้นใหญ่ๆสวยๆแล้วนะครับ นี่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนะโอ้นี่เห็นไหมต้นใหญ่เลยนี่เห็นไหมอืม
โอ้โหเขาเด็ดไปแล้วนี่
ก้านอวบๆเลยนะนี่เห็นไหม
พี่ลอยเขาเอาไปแล้วด้วยเนี่ย
เออ
อืมดูดิ
คนที่มาเอาก็คือคนไทยคนนั้นแหละ
อืม
เออพอแล้ว
อันนี้อันนี้ผักแรกอันนี้
นี่ผักแรกนะ
ไปผัดน้ำมันหอย
เออ
นี่อ่ะ
อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง โชว์หน่อยโชว์หน่อยนี่ผักที่หนึ่ง อันนะครับ อันนี้คือผักที่สองนะ ผักเสี้ยนฝรั่งนะครับ อ่า นี่
เดินเด็ด
สวยเลยนะครับ นี่เห็นไหม
อืมกำลังอ่อนเลยนี่
กำลังอ่อนเลยนะครับเห็นเอาโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์ดีๆหน่อยแล้ว นี่ผักที่สองนะ ผักเสี้ยนฝรั่งอ่า
เพื่อนฝรั่งนี่เอามา
นี่ขึ้นตามธรรมชาตินะครับ นี่คือผักป่ากินได้นะ อ่าอ่าโชว์หน่อยโชว์หน่อยแล้ว
นี่เราไปเก็บต่ออีกข้างหน้าค่ะ
เออสวยนี่ผักที่สอง
เนี่ย มาแล้ว ว้ายคัน มันผักคันเนาะ เก็บยอดมัน
พอแล้วโอ้เยอะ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 
นี่สะอาดด้วยอันนี้น่ากินเพราะเราทำเองเดี๋ยวกินได้เลยเนี่ย เออเออ อ่ะโชว์โชว์นี่โชว์จะได้
내게로 가서 melt your heart.
นี่ผักตีนเป็ด
조금 서툴지만 이해해
กินได้สมุนไพร
อันนี้นะผักที่สามนะครับ คือผักอะไรลูกพี่บอก
ผักตีนเป็ดค่ะผักตีนตุ๊กแก
ผักตีนเป็ดนะ ผักตีนตุ๊กแก
เนี่ย มันจะเหนียวเหนียวนะคะนี่ต้องดูให้ดีๆนะคะนี่เอาไปชุบแป้งทอดหรือว่ากินสดก็ได้ลวกกับผัก นี่ไม่เป็นไรค่ะกินได้ค่ะนี่ในป่า
นี่กินได้อยู่ในป่านะครับนี่สวยอยู่ริมน้ำนะ อันนี้สวยๆนะครับนี่
นี่มันก็จะบายสักนิดนึงกินไปเยอะๆกินกับป่น
นี่ใช่หมดเลยนะครับนี่
กินได้
ริมน้ำ
서로가 마주하는 이곳
นี่นะคะ
อ่าโอเค
นี่ กินได้ดูดีๆนะคะจะเป็นแบบนี้ ค่ะป่า
อ่าพอละได้ละที่สามแล้วสามผักละ
เก็บใส่ถุงไว้เยอะ
อ่ะ ผักนี้ก็กินได้นะผักหนอก
ๆกินได้นี่ผักหนอกใบบัวบกนะคะเนี่ยใบบัวบกป่า เนี่ยกินได้เนี่ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปเก็บป่าใหญ่ๆเนาะอันนี้มันไม่ค่อยเท่าไหร่นี่มันจะเป็นใบแบบนี้นะคะ ดอกก็จะเป็นดอกซีกๆนะถ้าเป็นดอกอีกอย่างหนึ่งก็กินไม่ได้นะคะ
전할 수
ดูใบมัน
ผักหนอกนี่ นี่นะคะใบ
เอามาได้ละ
คือจะเป็นอย่างนี้นะคะ ผักหนอกนะคะ ดูดูใบเป็นซีกนะคะ ถ้าใบไม่เป็นซีกเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยกินได้เนี่ย เนี่ยเนี่ยค่ะ กินได้เนี่ย กินกับป่นเนี่ยใบผักหนอกนี่อู้ยสวยมากเลยค่ะ งามค่ะงามคุณอ่ะ โอ้ย
ผักหนอกฝรั่งนะวันนี้
ผักหนอกผักหนักกินได้ค่ะกินได้อันนี้ดูดีๆนะคะเป็น
อ่าอันนี้นี่เขาบอกว่ากินได้นะผู้เชี่ยวชาญนะกินได้เนี่ยน้องเขาก็เก็บกินบ่อยนะ
เนี่ยค่ะ เนี่ยเราจะเอาไปกินเนี่ย
น้องเขาเก็บกินบ่อยนะครับ
กินกับป่นปลานะคะ นี่เอาตำน้ำพริกแล้วก็เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ยเนี่ยอย่างนี้ดูดีๆ ดูดอกมันเนี่ยมันจะเป็นซีกๆนะ นี่นะโอ้เต็มเลย
อ่า
เดี๋ยววันนี้เอาไปตัดอีก เยอะๆเลยข้างของหนู
แล้วสมพรนะเขาไปข้างหน้าเราหมดแล้ว ฮะ เขาไปข้างหน้าเราหมดแล้วเนาะ เก็บดูเก็บดีอ่ะเก็บ
กิน มีวิตามินดี เนี่ย แซ่บ แช่น้ำไว้ กรอบดีค่ะ กินง่ายๆเลย โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ อันนี้ใช่เนี่ยใช่
อ่าอันนี้คือผัก watercress ใช่ไหม
ใช่
อ่าเดี๋ยวขึ้นมายอดมามาให้ดู
นี่ไง อ่ะได้ได้อ่ะ โอ๊ยเปียกว่ะ
หน้าทิมหนุ่มไปเสียเนาะสู
เอาเอาทางนู้นดีกว่าเพราะว่าเปียก เปียกแล้วล่ะแต่ว่าไม่เป็นไรแต่ว่าไปไอ้นี่มันครบห้าอย่าง อันนี้ watercress เนี่ยไอ้ผักแว่นด้วยเดี๋ยวผักแว่นฝั่งนู้นเยอะเลย อันนี้ ได้เดี๋ยวเอาเอามาให้ดูจะได้ลงห้าอย่างก่อนนะ
โอ้
เอาไว้ห้าอย่าง รองเท้าดิ
เอาแค่มานี่เฉย
หนูเจอแล้ว
มา เออแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ย่อมเปียกว่ะ
อ๋ออย่าไปย้อมเปียกโลด
ทำไงได้อะ เก็บความจริงดีกว่าเราไปหา อะไรที่เขา ของยังไม่ได้ถูกร้อนเรา
ฝั่งโน้นมันเป็นอันนี้ใช่ลวดใช่ไหม
อันนี้
ข้ามได้ปะ
โอ้โห อันนี้กระโดดข้ามได้
กระโดดข้ามตรงนี้ไง
ได้ได้
Watercress แม่นปะ
แมน
อืม
ใช่ใช่พี่เบียร์พี่แหลกโอ้ยไอ้ดอกอันนี้กันนี่ นี่เราไปเดินหาดอก ไอ้ watercress กันแต่พอดี พอดีมาเจอเอ่อ ไอ้ไอ้ใบบัวบกค่ะแต่ต้องดูด้วยนะคะนี่ต้องดูที่บอกไว้ก่อนเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นดอกนะไม่ใช่ดอก มันจะเป็นเหลี่ยมๆนะนี่นี่นะมันจะ นี่มันจะเกิดอย่างนี้นะคะ ต้องบอกเขาด้วยเพราะว่ามันกินได้ไม่ได้ไง เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะอันนี้กินได้เนี่ยเดี๋ยวจะกินให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้กลับไปเดี๋ยวไปป่นปลา
โอเค
อันนี้หนู กินเอาหนูถามหน่อยอ่ะ อ้าว อ้าว อันนี้ฟินมากอ่ะ อ่ะอ่ะ อันนี้ไปแช่น้ำอ่ะแช่น้ำอ่ะ ฟินมากเขาบอกว่าฟิน ฟินเนี่ย
ถุงอะถุงไม่รวมกัน
บ่มีถุงแต่ว่าเอาใส่กระเป๋าได้
ถุงนั่นไงถุงนั้น
ห้านะที่กินได้นะครับ ก็เป็นผักหัวสิงโตเนาะ ก็ เป็นลักษณะต้นแบบนี้นะครับนี่ กินได้ทั้งดอกนะครับแล้วก็ทั้งใบนะครับเอาไปแกงขี้เหล็กก็อร่อยเนาะ นี่แบบนี้นะครับ